สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ซาจะมาสอนเพื่อนๆเติมเกม Fortnite ในวิดีโอนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยการเติมผ่าน Paypal True Money Wallet บัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือแม้กระทั่งการเติมผ่านมือถือที่บอกกันว่าเติมไม่ได้แล้ว แต่จริงๆก็ยังเติมได้อยู่นะคะ แล้วก็ทรายจะแบ่งเป็นช่วงเวลาไว้เลยค่ะว่าช่วงนี้คือเรื่องอะไรสำหรับใครที่สนใจเฉพาะช่วงนั้นๆ ก็กดข้ามไปดูได้เลยเพราะว่าที่แถบบอกเวลา YouTube มันสามารถทำ time stamp ได้แล้วนะคะ ขอขอบคุณการ donate ผ่าน True Money Wallet จำนวน 2 บาทจากน้องชยานนท์และน้องจุทิศพงษ์จำนวน 7 บาทด้วยค่ะ วิธีแรกเติมผ่าน Paypal กดที่คำว่า V-bucks นะคะ พอกดแล้วก็เลือกจำนวน V-bucks ที่ตัวเองต้องการจะซื้อได้เลยค่ะ ของซาจะเลือกเป็น 13,500 นะคะ มาที่หน้าต่อไปนะคะ ก็กดที่คำว่า purchase ได้เลย ถ้าต้องการจะซื้อจริงๆ เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้าขั้นตอนการจ่ายเงินแล้ว ติ๊กที่ Paypal แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องการบันทึกข้อมูลของวิธีการจ่ายเงินนะคะ ก็ให้ติ๊กที่สี่เหลี่ยมหน้าคำว่า do not save my PayPal payment information จากนั้นก็กด check out without save ค่ะ แต่ถ้าเกิดเติมบ่อยจ่ายบ่อย ก็จะเลือกเป็น save ไว้ก็ได้นะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วกด place order เพื่อที่จะไปสู่ขั้นตอนการล็อกอิน PayPal แล้วก็จ่ายเงินได้เลย มาหน้านี้ใส่อีเมลของ ID PayPal เพื่อนๆ PayPal นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอีเมลเดียวกับที่เราใช้สมัคร Fortnite นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอันเดียวกันของไซนี่ ID PayPal ก็คนละอันกับ ID ของ Fortnite ค่ะ หรือบางคนล็อกอินด้วยมือถือนะคะ ใส่เลขมือถือจากนั้นกด next ได้เลย มาถึงตรงนี้ก็ใส่ password นะคะ ก็ใส่ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองพิมพ์ถูกหรือเปล่ากดคำว่า show ได้นะคะ มันจะแสดงให้เราเห็น password ที่เราพิมพ์ไป เมื่อเราทำเสร็จแล้วทุกอย่างถูกต้องกด login ค่ะ มันจะหมุนติ้วๆ แล้วก็เป็นหน้าจอขาวอยู่แป๊บหนึ่งไม่ต้องตกใจนะคะ มาที่หน้าสรุปคำสั่งซื้อทางด้านขวาบนข้างรถเข็นก็จะบอกว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยจะต้องจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ ด้านล่างก็จะเป็นภาพแล้วก็ชื่อ ตรงส่วนชำระเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเงินในสกุลเดียวเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแค่สกุลเดียว แต่ว่าของทรายมีทั้งเงินบาทแล้วก็เงินดอลลาร์ เพื่อนๆจะเลือกจ่ายอันไหนที่เรามีก็ได้นะคะ อันนี้ทรายจะจ่ายเป็นเงินบาท และถ้าเกิดว่าใครมีการผูกบัตรเครดิต บัตรเดบิตไว้กับ ID PayPal นั้นๆ ก็สามารถเลือกที่จะจ่ายด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิตได้ด้วยเมื่อข้อมูลทุกอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อนๆสามารถกดยอมรับและชำระเงินทันทีได้เลยค่ะ กดแล้วมันก็จะโหลดคำสั่งซื้อแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ V-bucks เนี่ยจะทำการเข้า ID เงินจะตัดเรียบร้อยค่ะ วิธีที่ 2 การเติมผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต True Wallet อันนี้จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็กดไปที่คำว่า V-bucks ที่อยู่ทางด้านบน เลือกจำนวนที่ต้องการเติม พอเลือกได้แล้วใช่ไหมคะ มาหน้านี้กด Purchase ส่วนวิธีการเอาเลขจากแอป True Wallet นะคะ เดี๋ยวทรายจะสอนหลังจากอันนี้ ก็รอมันหมุนแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็มาหน้านี้แล้วนะคะ เลือก Credit Card ได้เลย ก็จะเป็นการเลือกวิธีการจ่ายเงินนั่นเอง ส่วนราคาก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ พอกดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นช่องให้เรากรอกข้อมูลค่ะ ตรง Card Number นะคะ ก็คือเลขบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิต กรอกลงไปได้เลยนะคะ มันก็จะมีทั้งหมด 16 ตัว มันคือเดือนที่บัตรนั้นหมดอายุ และ Year ก็คือปีที่บัตรนั้นหมดอายุค่ะ เป็นปีคศนะคะ แล้วก็แต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีวันหมดอายุไม่เท่ากัน ส่วน CVV คือรหัสความปลอดภัยที่มันจะอยู่ด้านหลังบัตรถ้าเป็นบัตรจริง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบัตรเสมือน เดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นมาให้เหมือนกันค่ะ ถ้าใครไม่ต้องการที่จะให้เซฟข้อมูลบัตรนี้ไว้นะคะ ก็ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงคำว่า do not save my credit card แล้วก็ check out without save ได้เลย ทรายขอบอกตรงนี้นิดนึงก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจ่าย True Money Wallet เนี่ย ราคามันจะไม่ใช่ 1999 แม้ว่ามันจะแสดงแบบนี้นะคะ คือในเกมอะค่ะ มันคิดแค่ 1,999 จริงๆ แต่ว่า Wallet เนี่ย มันจะมีการบวกไปอีกประมาณ 3% นิดๆนะคะ ทำให้ราคาที่เราโดนหักในแอปเนี่ย มากกว่าราคานี้แน่นอน ทรายเคยเติมครั้งหนึ่งนะคะ ก็ซื้อแพ็คเนี้ย 1999 นั่นแหละ แต่ว่าพอโดนหักจริงๆแล้วมันประมาณ 2,000 กับอีก 60 นิดๆค่ะ ก็บอกไว้ก่อนเผื่อว่าเพื่อนๆจะตกใจทำไมเราโดนหักมากกว่าที่ในเกมมันบอกนะคะ กด Check without save เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป พอเรากดแล้วนะคะ ก็จะมาหน้าสรุปรายการนะคะ มันก็จะบอกว่าเราจ่ายผ่านบัตรอะไรแล้วก็เลขไหนนะคะ เสร็จแล้วทางด้านขวาก็จะบอกว่าเราจะได้รับอะไรพร้อมกับราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วก็กด place order ได้เลย แต่ในวิดีโอที่สอนซื้ออันนี้นะคะทรายก็จะไม่ทำการกด place order นะคะ เพราะว่าทรายเพิ่งจะซื้อผ่าน Paypal ไป 1,999 บาทนะคะ ก็ขอพักไว้ก่อนสำหรับการซื้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทรายจะมาบอกวิธีการเอาเลขบัตรเสมือนเนี่ยในแอป True Money Wallet เราจะทำยังไง แต่ว่าขอโฆษณาสักครู่นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ สามารถช่วย support ทรายได้โดยการไปที่ Item Shop กดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่างของจอ มาหน้านี้พิมพ์ Beauty and the Bed แล้วก็กด Accept จากนั้นเพื่อนๆก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลย เมื่อเพื่อนๆซื้อของทรายก็จะได้ค่าขนม ซึ่งจะช่วยทำให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์แบบนี้ ตรงนี้ต่อไปได้นานๆ ส่วนถ้าใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลย หรือช่องทาง Paypal ผ่านลิงก์ที่อยู่ทางด้านล่างของคลิปนะคะ โอเคค่ะ กลับมาสู่เนื้อหาของเรากัน อันนี้จะเป็นวิธีการสร้างเลขบัตรเสมือนสำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือว่าใครมีเงินใน True Money Wallet เยอะๆ แล้วก็ต้องการจะใช้จ่ายจากทางนี้ ก็เปิดแอปมาเลยนะคะ แล้วก็กดที่คำว่า Account ทีนี้พอเราเลือกบัญชีแล้วนะคะ มันก็จะมาที่หน้าบัญชีหรือว่าหน้า Account นะคะ ที่ทรายทำแถบดำๆไว้ อันนี้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ ก็เลยขอปิดไว้หน่อย เพื่อนๆเลือกที่ My WeCard slash True Digital Card นะคะ เราก็จะทำการสร้างบัตรเลขบัตรเสมือนจากที่นี่แหละค่ะ ก็พอมาถึงตรงนี้นะคะ กดที่ Create Virtual WeCard เราจะทำการสร้างบัตรเสมือนกันแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะต้องใส่ชื่อนามสกุลที่ต้องการจะให้ปรากฏบนบัตรเสมือน จะแนะนำให้เพื่อนๆใส่เป็นชื่อนามสกุลตนเอง เพื่อที่เวลาเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมานะคะ มันจะใช้ยืนยันตัวตามนู่นตามนี่อะไรได้ง่ายกว่า ไม่ควรจะเอาชื่อปลอม ชื่อคนอื่น ชื่อหมาชื่อแมวอะไรแบบนี้มาตั้งอะค่ะ มันควรจะเป็นชื่อของคนที่เป็นเจ้าของ ID True Money Wallet นี้ด้วยนะคะ กด Continue เพื่อไปต่อได้เลยค่ะ หน้านี้จะเป็นการยืนยันชื่อนะคะ เพื่อนๆเช็คดูว่าบนบัตรเราเนี่ยที่เราเห็นบนหน้าจอนะคะ ชื่อมันสะกดถูกไหม นามสกุลสะกดถูกไหม ถ้าไม่ถูกต้องสามารถกดที่ edit name ได้ ขั้นตอนนี้มีความสำคัญมาก ถ้าเราใส่ผิดเราจะไม่สามารถมาแก้ไขได้นะคะ ดังนั้นเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าทุกอย่างโอเคไหม ถ้าเกิดว่ามีตัวผิดให้กด edit name เพื่อกลับไปแก้ไข แต่ถ้าเกิดถูกต้องแล้วนะคะ ก็สามารถกด create virtual WeCard ได้เลย หรือถ้าใครอยากจะอ่าน Term of Service นะคะ ก็กดที่คำว่า Term of Service แล้วก็ไปอ่านก่อนได้ค่ะ ส่วนถ้าทุกอย่างโอเค กด create virtual WeCard เลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เราสร้างบัตรเสมือนสำเร็จแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ บนขวาที่ทรายคาดแถบดำไว้ Wallet Balance ก็คือยอดเงินคงเหลือใน True Money Wallet แล้วก็ที่เป็นแถบดำๆ อันนี้จะเป็นเลข แต่ว่าเลขที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เราจะเห็นแค่บางส่วน บางส่วนมันจะถูกแทนที่ด้วย XXX ดังนั้นถ้าเกิดว่าต้องการที่จะใช้งานใช่ไหมคะ ให้แตะไปที่ Card Number ค่ะ อ๋อ แล้วก็ตรง enable slash disable นะคะ มันจะเป็นการปิดเปิดบัตรชั่วคราวนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ แตะให้มันเป็นสีน้ำเงินเนี่ย มันก็จะเป็นการเปิดบัตรนี้ไว้ สมมติว่าเราจะไปจ่ายเงินที่ไหน อะไรยังไง ไปกรอกที่ไหนเราก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าติ๊กอีกทีนะคะ มันจะเป็นสีเทา มันจะเป็นการปิดบัตรชั่วคราว ต่อให้เรามีเลขนี้เราเป็นเจ้าของจริงๆ เราก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ทรายแนะนำแบบนี้แล้วกัน ถ้าเป็นคนที่จ่ายผ่านเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องตัวเองนะคะ บางทีไปเล่นร้านเกมหรือว่าไปเล่นแบบคอมคนอื่นอย่างเงี้ย พอเราจ่ายเสร็จใช่ไหมคะ กด disable ไว้เพื่อความปลอดภัย โอเคค่ะ กดที่ card number เพื่อไปดูเลขกันดีกว่าเนาะ ทีนี้พอเรากดขอดูเลขใช่ไหมคะ มันจะถามหารหัสพินเพื่อความปลอดภัย ก็ใส่รหัสพินของตัวเองไปแล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครจำไม่ได้นี่ก็อาจจะต้องมีการรีเซ็ตรหัสพิน ซึ่งมีความยุ่งยาก ดังนั้นเพื่อนๆพยายามอย่าลืมรหัสพินนะคะ คนที่ปกติล็อกอินด้วยลายนิ้วมือเนี่ย ยังไงก็ต้องจำไว้บ้างนะ ใส่รหัสพินแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้มันจะเป็นรูปบัตรนะคะ ก็จะเขียนว่า True Money V Card แล้วก็เลข เนี่ยมันจะอยู่ตรงตำแหน่งที่เป็นแถบดำยาวๆด้านบนนะคะ จะเป็นเลขทั้งหมด 16 ตัวเลขเต็ม อันนี้จะไม่มีการเซ็นเซอร์เลย แล้วก็ชื่อจะเป็นชื่อที่เพื่อนๆกรอกไป expiry date จะเป็นวันหมดอายุของบัตรนะคะ มันจะเป็นเดือนแล้วก็ slash ด้วยปีคริสตศักราช อย่างเช่นถ้ามันหมดเดือนธันวาคมของปีนี้นะคะ มันก็จะเป็น 12/21 นั่นเอง CVV/CVC อันนี้ก็คือรหัสความปลอดภัยที่ทรายเคยบอกไปแล้วว่ามันจะมีแบบ 3 ตัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็เอาอันนี้ไปใส่นะคะ แล้วก็ balance จะเป็นยอดเงินคงเหลือที่เราใช้ได้ ส่วน authorized by จุดๆๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธนาคารที่ออกบัตร จริงๆมันก็ไม่ใช่ความลับ แต่ว่าตอนที่ทำภาพมันเซ็นไปแล้วก็โอเค เซ็นก็เซ็นนะคะ ของทรายตอนนั้นมันเป็นธนาคารธนชาตมั้ง ก็เพื่อนๆเอาข้อมูลที่ได้ตามนี้แหละค่ะ ไปใส่ตอนที่ซื้อของอันนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับ เกมอื่นๆ หรือว่าช่องทางอื่นๆที่จะจ่ายเงินด้วยบัตรเลย มันก็เหมือนกับการที่เรามีบัตรเครดิตบัตรเดบิตนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะหักเงินผ่านแอป True Money เท่านั้นเอง ขอกลับมาที่หน้านี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใช้แล้วนะคะ ใช้เสร็จแล้วต้องการที่จะปิดบัตรก็ไปกด disable ให้มันเป็นสีเทาเพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหัวข้อถัดไปเราจะไปดูวิธีการเติมเกม Fortnite ที่จะเติมด้วยมือถือจะทำยังไง ไปดูกันหัวข้อสุดท้ายละ เนื่องจากปัญหาระหว่าง Epic Games แล้วก็ Apple กับ Google นะคะ เราจึงไม่สามารถที่จะเติมเกมผ่านช่องทางในเกมโดยตรงได้ จึงต้องอพยพมาเติมกันผ่านเว็บเบราว์เซอร์ เพื่อนๆเข้าไปล็อกอินที่เว็บไซต์นี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้ให้แล้วกัน ล็อกอินด้วย Epic Games ID ที่ต้องการจะเติม V-Bucks นะคะ พอล็อกอินเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นชื่อเป็นชื่อในเกมของเราทางด้านขวาบนของเว็บค่ะ พอเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันก็จะขึ้นเมนูนู่นนี่นั่นมา แต่ไม่ต้องกดนะคะ เราจะอยู่ที่หน้านี้แหละ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงโซน Bundle กับ Add-ons นะคะ ก็จะเห็นเป็นแพ็คต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับ Fortnite และมันก็จะขึ้นราคาด้วย อย่าง Bundles ก็จะเป็นเซตของ Star Wars ใช่ไหมคะ แล้วก็ Add-ons เนี่ยก็จะเป็นพวกแพ็คในเกมที่มันเข้ามาขายนะ ตามเวลาปัจจุบันที่มันปรากฏในร้านค้าในเกม ราคาจะเป็นเงินบาทนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เป็นเว็บเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นเลขไทยค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะเห็นแพ็คนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย เราไม่ต้องสนใจตรงนี้ถ้ายังไม่ต้องการซื้อแพ็คพวกนี้ ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นโซนที่มันขาย V-Bucks ค่ะ ราคาเนี่ยก็จะเท่ากับการที่เติมในเกมนะคะ เติมผ่าน PC เนาะ ก็เท่ากันนะคะ ถ้าต้องการจะซื้อแพ็คไหนก็กดที่ Buy Now หรือว่าซื้อตอนนี้ได้เลยนะคะ กดที่ปุ่มเหลืองๆค่ะ พอกดมาแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องทางการจ่ายเงิน ก็จะเป็นวิธีการเดียวกับการที่เราเติมในคอมนั่นแหละนะคะ ก็เลือกเอาว่าจะจ่ายผ่าน credit card หรือว่า Paypal ถ้าใครไม่รู้วิธีการตรงนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูในช่วงแรกที่ทรายสอนเติมผ่าน credit card True Money Wallet Paypal อะไรพวกนี้ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังมีข้อสงสัยเนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามไว้ได้เลย เดี๋ยวทรายจะไปช่วยตอบให้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าทุกคนสามารถช่วย support ทรายได้ง่ายๆ โดยการที่ใส่โค้ด Beauty and a Bed ก่อนที่จะซื้อสินค้าในร้านค้าด้วย V-Bucks หรือว่าจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนได้เลย และถ้าใครสะดวกผ่าน Paypal ก็มีลิงก์นะคะ อยู่ทางด้านล่าง description นะคะทรายจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ทุกคลิปเลย สำหรับวันนี้ทรายขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนเล่น Fortnite กันอย่างสนุกสนานนะ